ใบไผ่โบกวีโว ลมพัดตองใบโพโบกวิเวกโจกเจกน้ำล้นต้น ป่าซิวอ้าวหาเขียนวัง พ่อปันกันกับอายซ้ายหลายใจเว้าสู่ปอยทั้งปากหวานจังน้ำอ้อยใจนั่นให้เราโหม ลมมาลายกลายเป็นแรงฝนตกแห้งดินกัน ไงเห็นไหมเจ้ามากนา ลืมน้องผู้อยู่คอย ขึ้นไปโคกค่อยค่อยหอมดอกนางบาน เดือนสามมาดอกขยอมันบานสด นกกระเว้ามันมาห้องใจนางมันขาดตอน ก้องมือนั้นมือนี้บ่เห็นจอย แม่นบ่มา เออ
แม่นบ่มา
แม่นบ่มา เออ
<laughs>
เสียงบ่หาย เสียงบ่ขึ้นเสียงแหบเสียงลงบ่ได้
เอา อันนี้ได้แค่เนี้ย
ก็จะนี่ตัว
อ้าว
จังได
เออเออเออไปแล้วจังไหนต่อบัดนี้
มันเบิดแล้วมันลงแล้วมันเบิดเท่านั้น
เอิ้นเพลงอิหยังนี่
ลม เอิ้นเพลงหยังลมตาวน้ำหนาวน้ำฝนน่ะ
บ่มีชื่อ
ลมสิเบิดลมสิเบิด ยามหน้าหนาวลมสิเบิดน่ะ นี่ว่าลมพัดตองใบไผ่โบกวิโว ลมพัดตองตองโพโบกวิเวก โจกเจกน้ำล้นตอนปลาซิวอ้าวที่เขียนวัง พ่อปันกันกับอายซ้ายหลายใจเว้าสู่ปอย ตั้งปากหวานจังน้ำอ้อยใจนั่นให้เราหม ลมมาหลายกลายเป็นแรงฝนตกแห้งดินบันไง เห็นไหมเจ้ามากนาลืมน้องผู้อยู่คอย ขึ้นไปโคกค่อยค่อยหอมดอกนางบาน เดือนสามมาดอกขยอมันบานซ้อน นกกระเว้ามันมาห้องหัวใจนางมันขาดตอน ก้องมือนั้นมือนี้บ่เห็นจอย แม่นบ่มา เอ้ย แม่นบ่มา เอ้ย โอ้ย
<laughs>